คุณเล่นตำรวจไม่ใช่ป้องกันนะ <laughs> คุณเล่นตำรวจบุกนะ
เฮ้ย
เขาเรียกแผนใหม่แผนใหม่ นี่ไงแผนใหม่
เล่นอะไรก็ได้
โอ้
<laughs>
เนี่ยกูกู
ตำรวจบุกคนแรกเลยเหี้ย ขอดูตำรวจบุกหน่อยครับ
ตำรวจบุกมึงรู้จักแลมโบ้อ่ะ ดูดูดูไว้
ผมผมรอดูอยู่ครับ
ไอเจแฟตนะ
โอ้ อี
ก็มาดิครับ
โอ้โหเฮีย
ก็มาดิครับ ไปไหนแล้ว เฮ้ยครับ เฮ้ย
เดี๋ยวตายสักสักห้าสิบตัวก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามือ
เอส มึงไปวอร์มบอทเลยนะ
ไม่ได้เหรอ กูเพิ่งวอลมาเกมเก็บเวลอะ
คนละวอร์ม
ความระวัง ปาระเบิดไหม
ไฟมา
ปาปาระเบิดไป
ลอง
เออ
นี่ไงนี่
เหี้ย มีระเบิดไม่ปา
บานเลย เฮ้ย
ครับ
ระเบิดเก็บไว้ก่อน ใครก็ปา ตอนนี้เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยจูนถอย
เอหมดเอมีตัวเดียวอะ
โอ้ยอ่า จะไปอะไรวะเหี้ย โบดโบดโบด
พี่บอกไม่ต้องพูด
เออ
ไอ้
ขวา
ไอ้สับของเกมนี้แม่งยากไอ้เหี้ย
โอ้ซ้ายก็มี
โดนยิงเดี๋ยวก็รู้เองนะ
เจ็บตัวอยู่ก็รู้เอง
ได้เหรอวะ
ได้ดีวะ
ชอบจริงเลยทหารบุกเนี่ยตายก่อนแล้วค่อยรู้ตำแหน่ง
ใช่ เขาเรียกว่าเปิดตำแหน่งให้เพื่อน เออ
ตำแหน่ง
เปิด map เปิด map เปิด map
เขาเรียกเปิดแมปให้ระ
อะไรวะ mix map mix map
ระเบิดไฟหรือเปล่าแหมไม่มีแสดงว่าไม่มี
เหมือนเดิมเลย เอ
มีทุกตัวไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ไปเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่า
โคตรเอาอ่ะ
เชี่ยเว้ยเอาว่า
เฮ้ยสุดจัด
เฮ้ยเหี้ย
แม่ง
มึงตามมาถูกคนแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
มึงตามมาถูกคนแล้ว ไปเถอะ
เจ๊
บอมบอมยูเอบอมยูเอ
กูไม่มีทางเลือกเพื่อน
เฮ้ย วนกลับ วนกลับ เขาเรียกว่าล็อกหลบ ล็อกหลบ ฟ้าก็ได้มาดิ ของจริง จิ้วอุ้ย
รอดูเลยนะ
ไม่โดน ไม่โดนเพราะไม่มีใคร
โอ้ย
มัน
นะช็อต
มีไอ้ออมเต็มเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวเดินไล่อะไร
นี่มึงมาปลูกต้นไม้กันนี่มึงมาไล่ตีไก่กูดีกว่านี่ไก่
ไม่
เนี่ย
อย่ามา
มึงมาดูไก่ดิ ใครเลี้ยงไก่ไว้ก็ไม่รู้
เหี้ยว่างจัดเลยสัส
ไก่ตายแล้วนี่มึงดูปลาทองเลยอะ
เหมือนเอจะเข้านะ จัดมาแล้ว
บุกหน่อยบุกหน่อย เอบุกหน่อย
เฮ้ยโคตรไรประโยชน์เลยทีมเราสองคน ไอ้เหี้ย โคตรภาระทีมเลยสัส
ไปดิเออไปดิเฮ้ยโป่ง
บอมดอกเอ
เออ
เอสองตัวเลย
เดี๋ยว
อ๋อ
พอเล่นกันชิบหายแล้วเราเอาเหี้ยเนี่ยเหี้ย
เอสองตัว
อืออือ
นี่เออเออเอามาดิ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 
อยู่ข้างในไซส์อยู่ในเอ้า
บอม drop bomb drop bomb drop bomb drop
แล้วเมื่อกี้มันไม่เอ้า ไม่เก็บเลย
อย่าไปกลัวเราอะดู เฮ้ยยิงยิงยิงขู่ยิงขู่เฮ้ย
ไอออมห้องห้อง
ยิงเปิดจุด
<laughs>
ที่
นี่เนี่ยกูกูไว้ใจเพื่อนกูไว้ใจเพื่อน
เออ
กูว่านะโชกุนนี่แหละดีสุดแล้วเพื่อน เหี้ยโคตรโยนเกมไปสัส
มึงตามมาถูกคนแล้วเพื่อน
โคตรเด็กเหี้ยไอ้สัส
ไป เฮ้ยเดี๋ยวพอหมดนี่ปุ๊บมาชัวร์
โอ้ยเหี้ยตัวไหน
มึงมึงดูมึงดูหมดหมดนี่ปุ๊บมาปั๊บหมดนี่ปุ๊บมาปั๊บ
โอ๊ย
อุ้ย จงตายไปด้วยระเบิดไฟของข้า
อุ้ยไอเดียวไปสัส
อ้อมอยู่อ้อมอยู่
โอ้ยกูก็ว่าใครยิงมึงนี่เอง
โอ้
เนี่ยเอาเนี้ยลูกซองหมดแล้วลูกซองอ่ะก๊อต ยิงมันเออนี่มันไงมันไงนี่ไงมันไงนี่
เฮ้ย
ขี่มีตัวเดียวเท่านั้น
โคตรก๊อตเฮ้ยลูกซองอ่ะ ของจริงเราอ่ะเฮ้ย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 
เดี๋ยวโอ้ย
เฮ้ยพี่ถอยมาพี่ถอยมาก่อน
ได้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 
เออเออนั่นแหละนี่นี่ดูเพื่อนกู
มาว่ะสโมกสโมก โอ้ย โอ้ย แสบตาจังเลยเอ้ย อ๋อมยิงไก่
โอ้ยิงไก่ยังไม่โย ที่
เออนั่นแหละเพื่อนแก้แค้นให้กูหน่อยไก่มันขวางทางอย่าไปยอม
บานาน่าสาม สอง
บานาน่าไหนไม่มี
ก็ตกก็ไอตัวที่มึงอยู่ไปบินแล้ว
เจอโคตรปั่นเลยสัตว์
แม่
นะ
หายตัววะ
จ๊ะเอ๋ พังตาวิชาพังตาอุ้ยเฮ้ย อะไรวะ
ขอเรียนเป็นลูกศิษย์ด้วยครับ
เอ้ยโหไก่ขวางทางว่ะ
พี่เกลงคนไปไม่งลงกับไก่แต่
อุ้ย ไอ้ไฟมาไฟกลับไม่โกงเงี้ย อุ้ย
โอ้
คือเมื่อกี้มึงมึงแพ้เพราะอะไรรู้ปะมึงแพ้เพราะมึงไม่ใช้ลูกซองเออ
อ๋อไม่ใช่ลูกซอง
โอ้โหมึง ไม่ได้
ไม่ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยดีกูว่าลูกซองมันน้อยไปว่ะ
เอาเหี้ย
นอนนี่
ที่เป็นของใหญ่แล้ว
เออ
ไม่
ได้ได้กูตามเดี๋ยว
กด
ไม่ต้อง
กูทำ damage
กดปืน
เข้า
ได้
ลงเลยนะ ที่คอย
เออ
งัดยันฟ้าไอ้เหี้ย
รู้จักเปล่าลากเมาส์ถึงสุดขอบเก้าอี้
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เออจัดไปเอาเออ
มาดิมาดิให้มันรู้ซะบ้างเนี่ยถิ่นใครโอ้โห
เออเออกูโดนเต็มๆแบบ
เออ เออเออเออ ยิงค้างไว้อย่างเงี้ยอ้าว เฮ้ย มึงไม่ใช่ลูกศิษย์กูแล้วเพื่อนมึงซื้ออะไร เอ็ม ทรง เอ็ม สี่ เลยเถอะ
อะไร
นายหมดโอกาสเป็นลูกศิษย์เราแล้ว
เฮ้ยขอแก้ตัวตายหน่อย
ยิงแล้ววะเพื่อนยิงไม้อะ อุ้ยแล้วทำไมกู
มันก็เลยมันก็เลยลูกซองไอ้เหี้ยฮัลโหล
มันบอกมันบอกโอเค
นี่ไง
โอเค นั่นแหละเพื่อนทางนั้นแหละฆ่ามัน
เฮ้ยนี่กูสาพาลูกซองมึงมาถึงจุดจบเลยนุ้ย
กูกลายเป็นที่โหลแล้วอ่ะ
จุดจบ ต่อให้
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรวะ
<laughs>